ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องพลายแบงค์ แฟมิลี่นะคะ วันนี้มีนะคะ แม่ FC ของแบงค์นะคะ วันนี้มา
กุ้งเด้อ
ลองนั่งแบงค์ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ไอ้กล่องกูไปหากูหากล่องเดียวเอ้า
แบก แบก
นี่หายตรงมันมากี่สองคนเลยนะนี่ ได้กี่สองคนเลยนะนี่
โอ้ บังอาจบังอาจกล้าหาญซะเหลือเกินดู
เรียนคนตรงนั้นแล้ว
แบง แบงนิ่งดีเนาะ อ่อนส่วนดี
แม่กี่แน่แม่
สาวกีว่าแบงนี้บังคับนะแบงเนี่ยทะเบียนมันจกทะเบียนรถ หมานนะแบง
เอาอีกแล้ว
แล้ว
ถึงแต่ตัวมันปีละ ถึงแบงค์ ตัว
46 6 46
ที่ข่าวกราฟแล้วจะไปอีกเครื่องหรอก
ฮะ กันอะไร46อะไร อันนี้อย่าง
มายางสักหน่อย
68โอ้
มายางก่อนให้
คุณอะ ไปเลยคุณไปทำเลยลงน้ำท่วม โอ้ แบ่งอะแบ่งมันยังนิ่งดีเนาะ แม่มันยังนิ่งเนาะแม่มันยังกล้าขี่เนาะพูด
ยางนิ่มอีกนะยางนิ่มอีกนะ
ยังนิ่งยังงามจะได้จะงามมาเผยอีกคุณอ่ะโอ้จอน แบ่งข้ากับ
โอ้ย
มันอยากขี่ช้างแล้วมาผมเดี๋ยวอาดลาดวะ จากร้อยเอ็ดขึ้นมาเลย จากร้อยเอ็ดขึ้นมาเลย
วันนี้แม่เปียมาเลี้ยงแบงค์นะคะ วันนี้
การกันที่มาทันจะมาทันได้กินทำนี่ก็จะชันมาแห้งแล้ว
ไปเลยไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะตำมันเด้
โอ้บ่ตาม นะ
กระดิกขาไว้
เอาไปซ้ายกระดิกข้างแดง
ไอ้สายกระดิกขัวครับ
ไปซ้ายกระดิกขวา
ครับ
อ่ะไปไป
ไปสายกระดิกขัว
เอากระดิกเลยกระดิกเลย
กระดิกก็สิไปกำลังคิดยาอยู่สิไปอย่างเดียวได้ต่างกันนะ เอ้า อ๋อไปดอกคนญาติชันแล้ว
บ่ย่านบ่ย่านไปเลย ไปเลย
ยังลงให้แน่ลงให้แน่
ไปไปไป
ลงเลย
ลงเลยลงเลย
ลงน้ำแข็ง
เอาขี้ซ้ำนี่
แข็ง
ฮะ
ขี้ซ้ำนี่
มาปะ ปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยน้ำยังไงหิวน้ำ
น้ำอีหยังกันแปลงเอ้ย
ไปพุ่นดอกเจ้าไปเงินเจ้าดิ
ไปอีกไปอีก
บ่พุ่นไปทางพุ่นก็ได้พุ่นไทยทางน้ำทางเลยแม่น้ำทางไปหากินกอไผ่ก็ยังพุ่นน่ะ
ไปเงี้ยก็เท่าดิ ไป ไปเงี้ยก็เท่าก่อนก็ได้
ไปเลยแบ่งไปเลยเราอย่างแล้ว
เขาอยากเลย มา
นั่นลักยาเพิ่นอีกลักยาเพิ่นอีก
เขามา
พากันยางไว้แม่แบงโอ้ยห่อนเดือดจ้าเลยแบ่งเล่าเลยเล่าเลยเล่าเลยเออมาละ
มา มา
<laughs>
เล่าเอา
สบายเลยสบายอยู่กับแม่น่ะสบายสบายเอา ไม่ไปมาไหนนี่
เอาน้ำแข็งลงแม่น้ำแข็งลงข้าปะเตีย
ทางไหน
ตรงไปเลยตรงไปเลยไปกินหนาข้างทางพุ่นน่ะ มื่อนั้นพาพ่อใหญ่บุไปตายหนาทั้งยาเว้นเกือบตาย ฮ้อนก็ฮ้อน บ่หัวมีหยังนั่งทั้งหัวแต่ว่าตัวหน่อยโพด
แบ่งกันที่คิดว่าแมงวันละสิ
น้ำแข็งไงเด้อ เอาลงจากถุงหนึ่งสองถุงอะไร
ไปแบ่งไป
ถุงละจักบาท
ถุงละ40 บาท
เออสองถุง แล้วก็เทน้ำใส่ให้มันกิน ฮะ มือติ อ๋อนึกว่าเต็มมือนี่ ไม่ได้จัดคิวมือนี่ติ
มืออื่นก็ดีกันล่ะ
มือก็ดีกันมือนี่ยักจะได้ไปสั่นไปน้ำเขาเบิดมือไปเลย
มื้อนี้บ่ว่างคือกัน
ลูกแดดมันทั้งหมด
เนี่ยหอนแห้ง
พี่แม่เอ้ยพี่ก็ไพ่พี่แม่
ไปพูดเลย
นี่ก็เป็นนะคะ FC ท่านแรกเลยนะคะ ที่มาหาแบงค์นะคะ <laughs> เป็นท่านแรกนะคะ เป็นท่านแรกจริง ๆ นะคะ
แม่มาหาหลายๆแบ่งเลย
สาธุ
<laughs>
โมโหแล้วไปแต่พูดเลย
ยังเขาไปบ้านเขาถือโซเดนละบัด
นี่ก็น้องน้องคนเขา
ก้อนเขาก้อนเขาก้อนเขา
คุณใหม่เด้อตั้งหัวคุณเด้อ <laughs> เห็นงัวแล้วบัดนี้ <laughs> นั่นนั่นนั่นไอ้ควันขาวนั่นน้องเปียนั่น
อุ้ยไม่เป็นไงไว้แท้
<laughs>
ต่างคนต่างอย่างกัน
กินบะเฟืองกินบะเฟือง กินน้ำกันบ่ บ่ทันได้กินน้ำบ่ อ๋อ
ดอกอันนี้งามแท้
หอมแห้งเลยเดี๋ยวนี้
ดอกอย่างเขาเดินดอกอย่างน่ะ
ดอกเล็บ
ตะกี้อยู่บ้านนี่เหมือนมันคนดินถึงมันละตาย
เออนั่งจนทับขาขึ้นเทิงกันไหนคอไงมันบ่
บ่อยไปสิกาปานนั้นเนาะ โอ้โห แต่ปานนั้นก็มาเลี้ยงสร้างได้แล้วเนาะเอาแบ่งเนาะ อ๋อดังไหม เบิ่งทางที่ให้ตรงค่ะ เดี๋ยวว่าปูดน้ำถึงมาผีเด้อ
หมอบ่เห็นหรอก
ป๊าดน้องเปียนี่ดีเลยนี่
นี่
อ้า <laughs> บ่ต้องอาบน้ำบ่ต้องอาบน้ำให้แม่แบ่ง
ยันแม่ฮ้อน
ว่าเหรอตัว
ยันแม่ฮ้อน
ขนคือเงาดีแท้เลยเนี่ย
พี่ยังบ่เคยขี่จักเทื่อเด้น้องเปียนี่
อีหลีบ่
แม่น
บ่เคยขี่เลย
บ่เคยขี่จักเทื่อ
บ่เคยขี่จักเทื่อแม่บ่เคยขี่
บ่กล้าสิ
แม่บ่กล้า
เสียงสั่นจังได้บ่กล้าสิสั่น
นี่แม่ของแท้ แม่ของแท้
ถ้านั่งแย่งกันถ้าใส่แย่งกันนั่นขี่อยู่
อันนั่งแยงย่านอยู่เด้ มันเป็นคือสิตก
มันโยกเยกโยกเยกกันนะ
มันจานก็สิไปเปิดงานให้เพิ่นอีก
เอาแยงใส่แยงสิ
ครับใจแม่
เปิดงานอยู่ไสอีก
โรงเรียนบ้านคุณ
ฮะ
โรงเรียนบ้านคุณ
เอางานอีหยัง
จักเพิ่นให้
นกอีหยัง
เพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นแล้วมันก็เลยบอกเพิ่นว่าเออแล้วแต่สิให้ดอก
ไผบอก
คุณน้อง
เขาเอาแต่ตัว
มาซอยงานนี่เอามาแบ่งตัวเดียว
เอาคือเอาแบ่งตัวเดียว
นี่แหละแบ่งแต่ไปแต่งานนี่สิแหละแบ่ง
สร้างบ้านคุณก็คือจังเต็มอยู่
เขาบ่เอาปะ เอา อย่า
ได้แต่งานละ
มา
อันหลวงแล้วแบ่งนั้น
งานหลวงงาน เดี๋ยวก็มาเนาะแบ่งเนาะ
มาพี่หนังมา
เอา
เอา กินน้ำไหมเนี่ย
เอามือได้ปิดน้ำละบัดนี้
กินบ่เลย บ่ไงแต่บ่ไปเลย ไปยางทั่ว
คือไม่กินมะเฟืองกัน
ยานคนมันทึ่งเขาปลา
ม่วงทางคุณก็ได้ ทางบ้าน เขาเจ้ามีคนเฮือน มีสวนก็ปลูกไว้จักเทื่อจักต้น บ่มีผู้กินหรอก คิดว่า
หลายหลายก็บ่หิวบัดเวลาสิหมดเพิ่นจึงหิว
โทรศัพท์มันกันสั่นบ่ได้นะมันเวลางานมันสั่นที่แบบแบบอยู่
คือแม่กันสั่น
แม่กันสั่นอีกแล้วโอ้ยแพงโพด
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ซะ
เออแม่น
แต่นี่ซื้อใหม่กันสั่นจะซื้อโทรศัพท์ใหม่เลย
ไม่กันสั่นที่5,000ถึงว่าพี่โป้
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วแบงค์ on tour นี้แบงค์ on tour
ได้จองให้เฮาไปเที่ยวใด
เฮ้
มื้ออื่นบ่
ก็บอกว่ามื้ออื่น
มื้ออื่น มื้ออื่นบ่มื้อนี้หลายบ่
วันนี้ก็ตี 5 6เนี่ย
ฮะ หมู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จัก
เอา
เอาจักคนเอา
มื้ออื่นพอดีละมื้ออื่นก็ไปอัน พร้อมงานเลย
ฮ้อนแดดเออน้องเปียเอ้ย
ล้มกับวันนี้
นี่มาสิยกกระท่อมใบนี้นี่จากอันอยู่นี่ทั้งนี้ นี่กระท่อมนี่ นอนนอนเด่น สั่งอะไร
โอ้ยมาแล้วคุณ
เอาอีกแล้ว
คุณมันมาอีกแล้ว คุณ
มันจะนำหาอยู่
คุณ คุณโอ้รอดรอด
ตามลุง
ไปเปียกอะไรนะ
เก่ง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 
บ่ใส่หมวกแล้ว
อ่ะ
กลางแจ้งลงลงสู้แดดสู้ฝนทนทรหด
เช้าไปอยู่ 30 ปีแล้ว ครับ
เดี๋ยวได้อีก
เราไปเปิดร้าน
ตอนขึ้นแบบใดแบงค์นอนบ่
แต่นอนลง
นอนออกขาลง ขา
หูคว่ำเนาะแบงค์
มามาข้าแม่เขาผมนี่
เพิ่นแต่งงานอยู่พุ่นบ่
หมอหาเออใจญี่ปุ่น เนี่ยเออก็แค่เป็นคนไทยเราเหรอ
ลงยังไงบัดนี้
เนี่ยแอบลง
มาละก้อนจะฟาวลง
โอ้ย โอ้ย
โอ้ภาพนี้เด็ดภาพนี้เด็ด
เออเอานี่ อ่ะเก่งอีหลี
โอ้ย
เอ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อแบ่งเด้อ
ดู
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปแม่ action ทางงามในแบ่งให้แม่เปียก่อนเด้อลูกเด้อเดี๋ยวปิดวิดีโอจะเข้าก่อน
เอา stop ก่อนของเขา stop ไปก่อนโอ้คน ก็ได้เมืองมาจุด